สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ นะวันนี้ก็มาทำวิดีโอนะคะ เนี่ยเสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่าหลังบ้านต้อมเนี่ยมันจะติดติดถนนนะคะ ถนนที่จะไปเมืองใหญ่นะคะเมืองเกอร์โนบนี่แหละนะคะมันจะไปได้สองสามเส้นทางเนาะอืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เห็นแม่มา <laughs> เห็นแม่มาทำวิดีโอนะคะ ก็อยากมาอยากมาสวัสดีด้วยนะคะ คือ คืออย่างนี้ค่ะ วิดีโอที่ต้องทำเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะ อันนี้ต้องเพิ่งลงใหม่นะคะอันนี้ก็คือใหม่จริงๆสำหรับวันนี้เนาะ นะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นต้องแบบเออมีคนติดตามอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะต้องมีคนติดตามยังไม่เยอะค่ะนะแต่ว่า จากการที่แบบเพิ่มขึ้นมาแบบ เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็หายไปหมดเลยเนื่องจากว่าต้องย้ายช่องนะคะจากช่องจริงไปเป็นช่องแบรนด์แล้วต้องไม่คือเราไม่ได้มีความรู้แล้วฟังก็ดูจากยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาก็บอกว่าเออย้ายแล้วไม่ อะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะแต่ปรากฏว่าปัญหามันก็เกิดขึ้นพอต้องย้ายจากช่องจริง ช่องตัวบุคคลอะไปเป็นช่องแบรนด์ปรากฏว่า วิดีโอต้องหายหมดเลย คนติดตามก็หายหมดเลยนะ แต่แต่ที่ต้องมาพูดเนี่ย คือเพราะอะไรเพราะบางคนอาจจะเห็นวิดีโอต้องบอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับคนติดตามเนี่ยอาจจะไปมองดู <laughs> ในใน อะไรนะในช่องต้องจริงๆมีคนติดตามแค่หนึ่งคนเองนะ <laughs> เป็นเรื่องตลกไหมซึ่ง ซึ่งพูดจริงๆว่าคือมันหายไปหมดค่ะนะไม่ไม่ได้ว่าอยากตัดใครออก อ่าคนอื่นมาติดตามไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ที่ต้องทำวิดีโอวันนี้ก็เพื่ออยากจะพูดตรงนี้แหละนะบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ย เขาเออ เราติดตามไปแล้วแต่เขาเอาเราออกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะต้องไม่ใช่คนแบบนั้นนะคือต้อง อ่า ชอบสิ่งเนาะเพราะเราเราทำ YouTube อ่ะเราก็ต้องอยากให้มียอดติดตามใช่ไหมอืม ยอดติดตามต้องก็อ่าเมื่อ เดือนนี้แหละค่ะเดือนเนี้ย อาทิตย์ ก่อนหน้านี้เนาะอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนหน้านี้ยังมีอยู่นะคะผู้ติดตามเนาะ เกือบจะถึงห้าร้อยคนแล้วนะเพราะว่าปกติต้อมก็ไม่ได้ทำวิดีโออะไรที่มันแบบ อะไรมากส่วนมากก็จะเป็นการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะคะแล้วต้อมก็ อยากจะมาทำเพราะว่าหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าสามีเขาเชียร์ให้ทำนานแล้วเขาก็ไม่อยากให้เราไป อยู่กับ แอปอื่นๆพูดง่ายๆเขาบอกว่าเออทำตรงนี้แหละดีแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เราคือเขาให้ต้องทำนานแล้วค่ะ แต่ต้อมเนี่ยไม่ทำนะคะต้อมไม่ทำพอต้อมมาทำก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นอ่ะแต่พอมีคนติดตามเพิ่มขึ้นต้อมก็ <laughs> ชอบ ชอบมาเปลี่ยนระบบของคือเออเอาช่องจริง ช่องของเราเนี่ยบุคคลไปเป็นช่องแบรนด์ดีกว่า ก็คือเราเราทำของเราคนเดียวอยู่แล้วนะคะ อยู่อยู่เมืองนอกน่ะ เราไม่ต้องการจะต้องให้ใครมาช่วยเราหรอก แต่แบรนด์เนี่ยมันมีตัวเลือกมากกว่านะคะ ก็เลยช่องแบรนด์ตั้มเนี่ยมันเป็น มันมีมันมีวิดีโออยู่แล้วไง เยอะด้วย แต่ช่องจริงตั้มเนี่ยไม่มีวิดีโอ อันนี้บอก บอกนะคะ บอกสำหรับคนจะย้ายช่องตัวเองไปเป็นช่องแบรนด์นะ แล้วช่องจริงของต้อมเนี่ย ช่องบุคคลของต้อมเนี่ย ต้อมไม่มีวิดีโอนะคะ ไม่มีวิดีโอเลย แต่มันมีช่องนะ ซึ่งไม่มีวิดีโอนะคะ ต้อมก็เลยอ่ะ เราทำคนเดียวก็ย้ายไปเป็นของเราไปเป็นแบรนด์เนาะ นั่นแหละค่ะ วิดีโอหาย วิดีโอหาย คนติดตามหาย หายหมดเลย <laughs> ถามว่า เออเสียใจไหมท้อไหมเนาะ ต้อมก็ไม่ท้อไม่เสียใจค่ะ ต้อมก็ทำของต้อมเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เสียใจไหม ก็ไม่ แต่ลูกชายต้อมเห็นไหมคะ ลูกชายต้อมแบบ พอเห็นว่าเราทำวิดีโอเขามาไหว้เห็นปะ เขาเสียใจ <laughs> เขาเสียใจค่ะ เพราะว่า อ่า ตอนที่เขาไปซื้อของกับต้อมเนี่ย ก็มีคนที่เขามากดติดตามเนาะ เขาก็บอก เออ ลูกชายน่ารักจังวะ ไหว้อะไรแบบนี้นะคะ เออ เห็นแม่ไหว้ก็ไหว้ ลูกชายน่ารักอะไรแบบนี้ ต้อมก็เล่าให้เขาฟังนะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ เขา สูญเสียคนเหล่านั้นไปนะ ต้อมคิดนะ แล้วเขาพอต้อมบอกกับเขาว่า เฮ้ย วิดีโอไม่หายหมดเลย หายหมดเลยนะ ไม่เหลือสักอันเลย คนติดตามเขาหายไปหมดเลย เขาบอกว่า เดี๋ยวผมช่วยแม่เอง <laughs> เห็นไหม เขาเห็นเราทำวิดีโอเขาเปิดมาเลยนะ ซึ่งต้อมก็ไม่ค่อยมีเวลา ต้อมคือ เป้าหมายของต้อมในการทำวิดีโอ YouTube นะ ก็คือทำในสิ่งที่เราชอบแค่นั้นเองนะ ไม่ ไม่ได้อะไรมาก เพียงเพราะว่าเราอยากให้ อยากให้แม่เราหรือครอบครัวเราเห็นว่า เออ เราทำอะไรอยู่ที่นี่อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ อย่างน้อยมันก็เป็นวิดีโอเนาะ มันไม่เหมือนการถ่ายรูปแล้ว แล้วแบบ ตัดช็อตเป็นถ่ายรูปแล้วคุณจะถ่ายอะไรก็ได้อะ แต่วิดีโอมันเห็นเราพูดเห็นอะไรแบบนี้ ต้องว่ามันเหมือนจริง ต้องก็เลย เออ โอเค YouTube นี่แหละ คือสิ่งที่เราอยากทำอะไรแบบนี้ พอเราบอกว่าคนติดตามหาย อ่า วิดีโอของหนูก็ยังอยู่นะอะไรแบบนี้ แต่ต้องโหลดใหม่นะอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ ต้อมก็พยายามโหลด บางคนอาจจะเข้ามาดูคนใหม่ที่เข้ามาดูอาจจะ เฮ้ย พูดอยู่คนเดียวไม่มีคนติดตามเลย แล้วบอกขอบคุณอะไรแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ ต้องย้ายนะคะ ไปเป็นจากช่องบุคคลไปเป็นแบรนด์หาย แต่ว่าต้องจริงๆแล้วก็มีบางคนเขาบอกว่าให้โทรไปนะคะ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเขาจะกู้คืนให้อะไรเงี้ย ต้อง ก็ ต้องมันยังไม่เยอะนะคะ คนติดตามต้อมยังไม่ถึง ไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะ ไม่ถึงพันนะคะ เพราะฉะนั้นต้อมก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ เราก็ อ่ะ วิดีโอของเราก็มีเก็บไว้อยู่แล้ว ก็เลยเอามาทำนะคะ ก็เลยเอาอันเก่าที่เราเคยทำเนี่ย เอา เอามาโหลดใหม่นะคะ ก็เนาะถ้าเรามีคนติดตามเป็นล้านก็ <laughs> อันนี้มันก็น่าน่าจะ น่าจะต้องทำนะคะน่าจะต้องโทรหาเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้นะ นี่แหละค่ะต้อมก็เลยอยากจะมาพูดว่าต้อมไม่ได้ตัดคนติดตามออกนะคะ <laughs> คือ เราทำงานผิดพลาดเองนะคะเราเปลี่ยนจากระบบ บุก จากการที่เป็นช่องบุคคลไปใส่แบรนด์นะ มันก็เลยหายไปแล้วช่องบุคคลต้อมเนี่ยช่องของต้อมเนี่ยจริงๆมันไม่มีวิดีโอนะคะมันไม่มันไม่มีวิดีโอนะคะ ตอนนั้นก็คือเราเรียนรู้จากการทำ YouTube ด้วยตัวเองเนาะ ก็ดูจากคนอื่นเขาทำเออทำช่องนี้ไม่ work เราก็ปิดอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งต้อมก็ เป็นคนที่ทำไม่ไม่ประติดประต่อนะแต่ก่อนนู้นนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนกับต้อม ทำมากขึ้นอ่ะเพราะว่าต้องมีความรู้สึกว่าเออเราอยากทำนะเราอยากทำแล้วก็เรามีความสุขที่ได้ทำเนาะอืมนั่นแหละค่ะนะ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ก็ก่อนจบนะคะต้อมจะมา อ่า ต้องมานั่งข้างนอกนะคะ โทรศัพท์มันอาจจะดูดเสียงแบบถนนหนทางเข้ามาบ้างนะรถอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่เป็นไรนะต้อมก็จะพยายามพูดดังๆนะคะเพราะว่าไมค์ก็ยังเสียบไมค์อยู่เนาะเพราะว่าจริงๆแล้ววันเนี้ย ต้อมว่าจะไปซื้อของนะคะแผ่นปอเปี๊ยะต้อมก็หมดเนาะ ไปซื้อที่ในเมืองก็ไม่ได้ไม่มีแผ่นที่ขนาดที่ต้อมต้องการแล้วก็คุณภาพแบบอย่างที่เราต้องการไม่มีไม่มีต้อมก็ไม่ซื้อนะคะ ไม่มีก็จะไปอีกเมืองนึงนะคะ คือต้อมอยากได้แผ่นเดิมขนาดเดิมคุณภาพเหมือนเดิมนะ มันจะมีบางแผ่นที่แบบแผ่นมันจะบาง ในความรู้สึกต้อมนะ แผ่นมันจะบางแล้วเวลาทอดมันจะแบบ สีมันจะไม่นวล นะต้อมก็เลยไม่ไม่ค่อยใช้ซึ่งมันก็เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะแต่คนละรุ่นเนาะ เนี่ยต้อมต้องขับรถเข้า <laughs> ชัมบรีอีกแล้วนะ <laughs> ซึ่งต้อมก็จำทางไม่ค่อยได้แต่ก็ต้องทำเพราะว่าสามีเขาก็ตอนนี้งานเขาก็เยอะมากๆเลย เยอะมากนะแล้ว นักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะช่วงนี้นะต้องก็ขายของดีค่ะนะก่อนจบก็จะมาเล่าเรื่องขายของให้ฟังนะคะวันไหนที่ต้องตั้งกล้องได้ดีหรือว่าพร้อมนะคะต้องก็จะถ่ายแต่จริงๆต้องอยากถ่ายที่ร้านมากกว่านะคะร้านเนี่ย ก็ยังคุยกันอยู่นะคะสามเจ้าสี่เจ้าเนาะ คือสามีเนี่ยเขาไม่มีเวลาเขาเป็นคนที่ คือเขาทำคนเดียวพูดง่ายๆอย่างเช่นเอาคนจะมาทำครัวเนี่ยเขาหาคนเดียวซึ่งต้อมจะไปเร่งเขาก็ไม่ได้เนาะงานเขาก็เต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วรายได้ของเขาก็มากกว่าเราเนาะ ของเรามันคือขายอาหารตามตลาดนัดใช่ไหมต้อมก็ขายอยู่แล้ว ตอนนี้ต้อมก็ขายดีนะคะขายดีซาโมซ่าเนี่ย ตอนนี้ต้องเพิ่มมาเป็นสี่ไส้แล้วด้วยนะ อย่างปอเปี๊ยะเนี่ยห้าไส้ใช่ไหมคะ ก็เป็นเก้าเมนูละ ไก่เนี่ยสองนะคะ ไก่แบบ ธรรมชาติแล้วแบบแบบใส่พวกพริกแกงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นสองเนาะ ก็ไปดูจากคนไทยที่เขาขายมาก่อนนะคะ ก็ ต้อมเนี่ย ได้ ต้อมเนี่ยอยากทำงาน ขายอาหารนะ ต้อมก็ไปดู ไหมไทยนะ ช่องไหมไทยเนาะ มันเด้งขึ้นมาก็เลยดูเขาเออเขาก็เป็นคนที่ นิสัยใจคอดีค่ะเนาะมาไหมไทย นะคะ แล้วเขาก็ขายอาหารอะไรแบบเนี้ย ต้อมก็ดูเขาเอออยากจะขายอย่างไรดูแทบทุกวันเลยนะตอนแรกๆนะคะ แล้ว แล้วเอ่อ หลังจากนั้นก็อยากขายก็เลยขายตามเขาค่ะ ก็ขายตามเขาก็ไปดูว่าไหมไทยนี้เขาขายอะไรบ้าง เพราะเขาขายอยู่ทางใต้เนาะ เอ่อก็อาจจะไม่ใต้ทีเดียว ต้องก็ไม่จำชื่อ เมืองที่เขาอยู่ไม่ได้เนาะ อืมส่วนต้อมนี่มันอยู่ เนี่ยคล้ายๆเขตสามแปดเนาะ นั่นแหละค่ะ มันก็อยู่คนละที่ต้อมก็จะไปดูเขาว่าเขาขายอะไรบ้างนะเออปอเปี๊ยะโอเค เราทำได้เนาะเพราะเราทำกินอยู่แล้ว ก็ไปดูว่าเอออย่างเช่นอุ้ยแมลงวัน พูดถึงนะคะ ก็ต้องขอบคุณเนาะ ที่เราได้เห็นวิดีโอของเขานะคะต้อมเนี่ยชอบดูวิดีโอคนที่อยู่ในต่างประเทศอยู่แล้ว คนที่อยู่ ในแถบแถบยุโรปนะคะต้อมจะชอบดูเพราะว่ามันก็จะคล้ายๆกันเนาะเรื่องกฎหมายอะไรด้วยนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งอเมริกาต้อมก็ดูนะคะ ดูแม่ค้าทุกคนนะ แต่ว่าไหมไทยเนี่ยเขาเป็นช่องที่ เราเห็นแล้วมันเด้งขึ้นมาพอดี เราก็เลยเออ ก็น่าทำนะ อะไรแบบนี้นะคะ น่าขายนะ แล้วเราก็หา คือเราพยายามหาอาชีพค่ะเนาะ เราไม่อยากทำไม่อยากกลับไปทำบ้านพักคนชรา เราไม่อยากกลับไปเป็นแม่บ้านเนาะก็แล้วแต่คนชอบนะคะ งานที่นี่มันก็ไม่ได้เยอะให้เราให้เราเลือกได้นะ ที่ฝรั่งเศสนะคะ ใครอยู่ฝรั่งเศสจะรู้นะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่า อืม ร้านอ่ากับร้านไทยเราก็เคยทำนะคะ แต่เวลามันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ เวลาไม่มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ต้อมก็เลยไม่ค่อยอยากทำนะ ก็เลยเราก็พยายามหาแล้ว วิดีโอของคุณอของไหมไทยอ่ะ ไหมไทยในฝรั่งเศสเนี่ย เขาก็เด้งขึ้นมาให้เราเห็น เราก็เลยได้ดูนะคะ ได้ดู อืม ก็ยังบอกสามีว่าเฮ้ยดูสิ มีช่อง channel ของผู้หญิงไทยที่ขายอาหารด้วยนะ อะไรแบบเนี้ย ไม่อยากทำแบบเขาจังเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ดูวิดีโอเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เขาก็ ตลก <laughs> คือตลกดีอ่ะ บางวิดีโอต้องก็ว่าเขาตลกนะ อืมเขาพากเองแล้วมีกรมีอะไรแบบเนี้ย คือต้องก็ชอบนะ ชอบดูแล้วมันไม่เครียดดี แล้วรู้สึกว่า อืม ดี ดีกว่าดูหนังดูละครอะไรอีกเนาะ แล้วก็เลยอยากขายตามเขาค่ะ ก็เลยนั่นแหละเป็นจุด เป็นจุดหนึ่งที่ต้อง เริ่มที่จะสนใจในการขายอาหาร เพราะหนึ่งเราทำเป็นอยู่แล้วนะ อยู่เมืองไทยเราก็ทำอาหารค่ะ ที่ต้องบอกว่าอยู่เมืองไทยทำอาหารนี่ไม่ไม่ใช่เป็นอาชีพเป็นแม่ครัวเนาะ ไม่ไม่ใช่นะคะ คือต้อมเคยอยู่กับอานะคะ ตอนไปเรียนหนังสือที่อุบลเนาะ ต้อมเรียนมหนึ่งถึงมหกอ่ะที่อุบลนะคะ ก็ไปอยู่กับอาในค่ายทหารก็ อาเขาเลี้ยงหลานหลายคนเนาะ เลี้ยงหลานหลายคนค่ะ ก็จะต้อมเนี่ยก็คือหน้าที่ก็คือทำอาหารเนาะ แล้วก็ อาเขาจะชอบแบบเหมือนกับบอกว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างก็ทำเมนูนั้นแหละอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปจ่ายตลาด มันก็เลยเหมือนกับว่าเออเรามีพื้นฐานตรงนี้อยู่ พอดู ดูไหมไทยเนี่ยต้อมก็เลยมีความคิดว่าเออ เราน่าจะขายของนะ ขายอาหารเหมือนไหมไทยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งลูกๆก็เชียร์ค่ะนะ ลูกเนี่ยเชียร์นานแล้วนะคะ ลูกชายคนโตนะคะ ซึ่งเป็น เขาเป็นคนไทยค่ะ เป็นลูกติดต้อมเนาะเขาเชียร์นานแล้วให้ต้อมทำอาหารขาย แต่ต้อมไม่เคยสนใจเรื่องอาชีพนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชอบ แต่ปรากฏว่าพอทำขายอ่ะ พอเราไปขายอ่ะ รู้สึกชอบนะคะ สนุกดีนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เออต้องอยากเล่าเรื่องเอ่อที่ไปขายในวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เดือนเดือนสิงหาเนี่ยค่ะ เดือนสิงหาตั้งแต่ปลายเดือน อะไรนะ กรกฎาสิงหาเนี่ยต้อมเริ่มขายดีกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ อาทิตย์ที่แล้วหมด ไม่มีเหลือเลยสักอย่างเดียวนะคะ เอ่อเหลือ อืมไม่มีเหลือเลยค่ะนะขายหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังนึกยังคิดอยู่เลยว่าตัวเองทำไปน้อยนะแล้วตอนนี้ต้องเพิ่มไส้สโมซ่าเป็นสี่ไส้นะปกติต้องทำไส้เดียวก็คือไส้สโมซ่าไส้ไส้เนื้อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสโมซ่าอ่าส สโมซ่าไส้ผัก <laughs> พูด อ่าแล้วก็มีไส้หมูนะคะไส้หมูนี่เพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วสโมซ่าไก่ก็ยังเหมือนเดิมก็คือมีสี่ไส้เนาะ แล้วก็ปอเปี๊ยะต้อมเนี่ยมันมีห้าไส้อยู่แล้วนะคะตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีเมนูพวกไก่ทอดนะคะไก่ทอดก็จะเป็นแบบ เอ่อ รสธรรมชาติแล้วก็รสเอ่ออะไรนะรสเหมือนกับรส พริกแกงอะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> ก็ไปดูมาจากไหมไทยเหมือนกัน <laughs> ว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ แต่บวบเนี่ยต้อมยังไม่ไม่ทำนะคะแล้วก็ไปดูช่องตอนเนี้ยต้อมก็ดูหลายๆช่องเนาะ เพราะอย่างที่บอกเลยต้อมกำลังเริ่มทำ take away ใช่ไหมคะกำลังทำครัวอะไรเงี้ยยังไม่ลงตัวว่าบริษัทไหนที่จะได้ทำเนาะแล้วก็มันไม่ใช่ว่าไม่ลงตัวสามีไม่มีเวลาด้วยค่ะเขามาพูดจน มาหลายบริษัทแล้วคือเราต้องเลือกเราต้องตกลงเราต้องอย่างเงี้ยแต่สามีก็อยู่บนเขาตลอดเมื่อวานก็อยู่บนเขาตลอดคือเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่คือไม่ว่างเลยคือเป็นช่วงที่ทำเงินของเขามากๆเลยในเดือน เดือนสิงหานะคะเป็นเป็นเดือนที่เขาทำเงินได้เยอะนะ ต้อมก็เลยแบบไม่อยากไม่อยากไปขัดเขาเนาะเพราะเราก็ ขายตลาดนัดนะพูดง่ายๆนะ อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่มีเพื่อน ไม่มีไม่ไม่ใช่ไม่มีเพื่อน สามีไม่ไปช่วย ก็ให้เพื่อนช่วยอะไม่ว่าจะเป็นยกตู้เย็นเพื่อนก็ช่วยอะ ต้องทำทำตู้เย็นตกเลยนะ เพื่อนก็รีบปิดรถลงมานะเป็นคนฝรั่งเศสนะเขาก็บอกให้ช่วยไหม บอกสิอะไรแบบนี้นะ คือต้อมไม่ค่อยไม่ค่อยบอกใคร แม้กระทั่งเพื่อนที่เป็นเพื่อนต้อมเป็นชาวซีเรีย เขาก็ถามตลอด ให้ยกยกได้ เออ เธอมันตัวเล็กอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นเพื่อนช่วยทั้งนั้นเลย พอจะเอาขึ้นรถจะเอาขึ้นรถเอง ปรากฏว่า เออมันลื่นนะคะ ไอ อะไรนะ มันลื่นถลายลงมา แล้วก็ตู้เย็นต้อมก็ แบบคือเหมือนกระทบพื้นอะเสียงดัง เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขากำลังขับรถเขาจะออกไปเขาเลยจอดรถทำไมไม่บอกให้ช่วยเขาพูดอย่างนี้นะ เราก็แบบคือเกรงใจอะพูดพูดง่ายๆนะคือเกรงใจนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับ อืม ก็ก็คือต้อง ยุ่งก็จริงแต่มีความสุขค่ะ มีเพื่อนๆรอบข้างช่วยเหลือเราทำทำอะไรให้เราด้วย เวลาสามีเขาไม่ไปเนี่ย เพื่อนๆทุกคนก็จะมาเลย ใช้ฉันสิบอกฉันสิอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละนะคะ ก็ตอนช่วงนี้ก็กลับมาเหมือนเดิม ก็คือขายของดีเหมือนเดิม แล้วลูกค้าก็เริ่มถามหาแกงแล้วนะ ต้อมยังไม่ทำแกงนะคะ เพราะว่ามันยังร้อนเนาะ แต่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> ต้อมก็ไม่รู้จะจะว่าไง มันตอนเช้านี่เหมือนหน้าหนาวของเมืองไทยเลยนะ สิบหก สิบแปด องศาค่ะ ตอนนี้ลดจาก สามสิบ เหลือ สิบหก สิบแปด องศา นะคะ นั่นแหละค่ะ ต้อมก็เลยเอออากาศโลกมันร้อนนะ โลกภาวะโลกร้อนน่ะ มันไม่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ต้อมก็ที่ต้อมอยากจะมาพูดก็คือ วิดีโอต้อมหรืออะไรเนี่ยมันหายไป แล้วก็คนติดตามก็หายไป ต้อมไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบตัด <laughs> อะไรแบบนี้นะ ไม่ใช่ค่ะเนาะ เป็นที่ว่าเราไม่เข้าใจในการเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนช่องอะไรแบบนี้นะคะ ก็นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาคุยแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะคะ เหมือนเดิม <laughs> คนที่เคยกดติดตาม ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าต้องตัดนะคะ ต้องขอโทษด้วยด้วย <laughs> ขอโทษด้วยด้วยว่างั้น ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเราทำของเราเอง แล้วเราก็ไปเรียนรู้จากการไปดูช่อง YouTube ที่เขาเปลี่ยนแบรนด์เป็นอะไร คือเราไม่เข้าใจค่ะ จะไปโทษ เหล่านั้นก็ไม่ได้เนาะ จะไปโทษวิดีโอเหล่านั้นก็ไม่ได้ คือเราไม่เข้าใจเองแหละ นะ ต้อมก็เลยจริงๆ ก็ไม่อยากจะ ต้องโทรติดต่อเขาต้องขอวิดีโอเก่ากลับมาอะไรแบบนี้ ต้อมก็เลยมีความรู้สึกเราก็ยังมี ยังมีในคลังค่ะ วิดีโอต้อมยังมีในคลัง ต้อมก็เลย เอาอันที่ต้อมมีออกมา บางอันก็หายไปเลยนะ ก็ไม่เป็นไร <laughs> บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ